ครับผมก็ทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะครับนะและเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะมีปีพาทราตพล นะครับมาโชว์ฝีไม้ลายมือ นะครับขณะนี้ก็กำลังเซตวงอยู่แต่ช่วงนี้ชมมังกรทองครับทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ มาแสดงมังกรพันเสาหรือว่ามังกรพันหลัก เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเชื้อชาติชาวจีนครับนะครับณวันนี้ และกราบ ขอพรครับองค์พระพุทธนาคน้อย พระประจำวัดหรือว่าพระที่ชื่อก้องนะสำหรับวัดประยูรวงศาวาสนั้น นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนะไทยเบเวอเรจ ที่มีสิ่งดีๆมามอบให้ กับทางด้านชุมชนไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านขาย ของกินของดีย่านกะดีจีนหรือว่าย่านฝั่งธนบุรีครับวันนี้ได้มาออกร้านออกแสดงโชว์หลายบูธ ทราบข่าวมาว่าเป็นร้อยกว่าร้านนะครับร้านร้อยกว่าร้านค้านะครับที่นำมาในวันนี้นะครับพอมาทั้งช่วงนี้นะครับ พบกับทางด้านทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์กำลังทำการกราบคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดประยูรวงศาวาสแห่งนี้นะครับในงานสมโภชพระอารามนะครับนะหนึ่งร้อยเก้าสิบหกปี สลับคอหวยเมื่อปีที่แล้วโอ้โหเฮกันละ นะหนึ่งเก้าห้า นะไม่รู้ปีนี้จะหนึ่งเก้าหกหรือเปล่านะครับนะ ก็ว่ากันไปครับนะคนชอบชอบไม่เหมือนกันนิ้วยังยาวไม่เท่ากันนะครับนะ เป็นการกราบคารวะสี่ทิศ ของทางด้านทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ โดยคุณโสวัฒน์วงธรรมนะครับนั้นและทีมงาน ชุดแรกครับเป็นชุดบูชาครูหรือสิงโตบูชาครูครับลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับนะ มีการประกวดประขันหรือว่าพนันโชว์ ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ต้องติดหนึ่งในนั้นนะครับนะในชื่อเสียงครับ และช่วงนี้เป็นชุดสิงโตเริงล่าครับสามตัวสองหัวรอด เสียงปรบมือครับ เขาจะทยอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนะขอบคุณเจ้าหน้าที่ ไทยเบฟ สี่ชั้นครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือสิงโตบูชาครู สี่ชั้น นะครับชุดนี้เป็นการปักธูปเคารพครูนะครับสามดอกสามต้นนะครับนะหรือว่าสามชุด นะครับชุดนี้เปรียบเสมือนธูปปักเคารพครูครับ แสงอาจจะไม่สว่างไม่เป็นไรครับเสียงปรบมือให้หนูน้อยโอ้โห นี่ครับเขาบอกยังรับสมัครตัวบนอยู่นะครับนะ หนึ่งปีครึ่งค่าแรงยังไม่ได้นะฮะใช้หาติ๊บเอาเอง <laughs> นะครับ สองชุดครับ ชอบใจน้องไหน ตบมือเป็นกำลังแรงใจหรือใครตบมือไม่เป็นฟักรางวัลตบรางวัลให้น้องหนูก็ได้นะครับเอาตบมือ นี่เอาเดินด้วยโอ้โหตาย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  ช้าช้าลูกช้าช้าลูก นี่ ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับเสียงปรบมืออีกสักครั้งครับขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจนะครับ มีคุณพี่สาวนำรางวัลไปให้คุณน้อง อ้าวมาถึงชุดนี้ก็สำคัญอีกหนึ่งชุดครับ ครับชุดนี้เขาเรียกประตูสวรรค์หรือภาษาจีนเขาเรียกชุงชีมึง นะครับสี่ชั้นบานประตูครับ สองข้างเดี๋ยวก็จะค้ำไว้นะครับอย่าลืมนะเหมือนเดิม ตบมือ นี่หมุนไหมหมุนไหมเอ้ยโอ้โห นะลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและขอบคุณสำหรับกำลังแรงใจ นะครับของดีๆมามอบให้ นะครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวฝั่งธน โดยเฉพาะที่วัดประยุรวงศาวาสแห่งนี้ ชมครับ ปรากฏการณ์ที่ไม่ธรรมชาติ นะ เขาบอกว่าทำไมถึงไม่เป็นธรรมชาติก็มนุษย์มันสร้างขึ้นนะฮะ ห้าชั้นครับ ไอตัวบนชอบใจใหญ่ยิ่งสูงยิ่งดีตบมือใหญ่ตัวบน สองคนยืนไปแล้วคนที่สามกำลังจะขึ้น เอาละ ไอ้หนูมันตบมือมันจะยืนไหม เออสี่คนแล้วเอาตบมือให้หนูหน่อย หนูยืนลูกให้หนู เอา ไอ้เยอะเอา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 ยืนตบมือโอ้โห ห้าชั้นครับ ทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ ตามคำเรียกร้องครับนะเขาบอกว่าอะไรนะเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรมชาติ นะครับเพราะว่าสถานการณ์แล้ว อึ๊บอ่า แต่ว่า แต่ว่าเจาะมา อ่าชั้นอ่ะอ่าเดิน อ่า เรามีโปรโมเตอร์อยู่ด้านข้างนะครับชอบมาก ห้าคนครับ สักครู่เดียวครับไอ้หนูตบมือให้หนูหน่อย เอาแล้ว เดินได้ไหมเดินได้เดินนะ เดินเอาตบมือดังๆไว้ เป็นกำลังใจให้หนูน้อยตบโอ้โหพอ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  เดี๋ยวเลยรั้วเดี๋ยวเลยรั้ว นี่นะ ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับเสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้ผู้แสดง และกราบขอบคุณสำหรับเงินรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงด้วย นะครับ และนี่คือทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ เรามาถึงสัญลักษณ์บางบางท่านถามว่าสัญลักษณ์ตรงไหน หลักและฐานนะครับเป็นหลักที่มั่นคงเป็นฐานที่เส้นตรง นะครับเขาจะขึ้นไปพันหลัก หรือว่ายืนบนฐาน เราอะถ้าดำรงชีวิตหรือครองครอง ตามเส้นตรงหรือเดินทางที่ตรงไม่คดไม่งอไม่คดไม่โกงใครคนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จในด้านการค้าการขาย และก็บอกว่าคนคนใดที่ทำตัวเป็นหลักเป็นฐาน ก็คือว่าเป็น ผู้ใหญ่ที่ดี นะให้ลูกๆหลานๆนั้นได้ยึดเหนี่ยวได้เป็นแบบอย่าง คนคนนั้นหรือว่า คนกลุ่มนั้นก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นมาได้นะครับนะ สักครู่ครับ ลงมาได้จังหวะพอดี ครับก็ได้ของที่ระลึก นะครับ จากมือพระเดชพระคุณท่านพระพรหมบัณฑิต ท่านเจ้าวา วัดประยูรวงศาวาสจริงๆตำแหน่งท่านมีเยอะนะ จะเป็นเขาเรียกผอ.มหาจุฬาก็มีตำแหน่งเยอะครับตำแหน่งท่าน นะแต่ผมไล่เรียงไม่หมดนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้ได้ดู อันนี้ก็เรียกมังกรเวฟนะครับหรือว่ามังกรโต้คลื่นนะครับ และ ยืนยันได้นะครับนะว่า ต้นตำรับคือเขานะครับทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับเป็นผู้ที่นำมาทำการแสดงก่อน ดูนะความสามารถต้องพร้อมเพรียง จริงๆดูมังกรต้องดูไกลๆสีสวยนะครับ พอเขาเสร็จปุ๊บเขาปุ๊บเขาลงล็อกเขาจะหมุนหาหรือหมุนตัวนะมาลอดเห็นไหมมันจะสัมผัสกันไปหมดนะครับเขาเป็นทีมงานแรก ที่คิดประดิษฐ์ท่าเล่นท่านี้ขึ้นมา เขาเรียกว่ามังกรโต้คลื่นหรือมังกรเวฟนะครับเวฟในที่นี้ไม่ได้ไปใส่ในตู้นะ เวฟในที่นี้คือ เป็นคลื่นคลื่นมหาชนนะนะเขาออกเล่นเวฟนะครับ ลอดหัวลอดหางหางลอดหัวหัวลอดหางครับ ถ้าคนที่ไม่เป็นลองไปลอดมันจะพันกัน นะครับแต่สำหรับเขานั้น ความเชี่ยวชาญ มังกรนี้เป็นสัตว์มงคลนะครับเพราะว่าบางตำราก็มีเจ็ดชนิด เป็นสัตว์ที่เป็นมงคลอยู่ในตัวเจ็ดชนิดแต่ถ้าตำราไทย มีเก้าชนิด เพราะว่าคนไทยรักเลขเก้า นะครับเป็นที่นิยม เริ่มจากใบหน้า ใบหน้ามังกรคล้ายอูฐ อูฐนั้นมีความอึดและอดทน เขาจึงบอกว่าคนเราถ้าอึดและอดทนได้เหมือนอูฐ คนคนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง นะ เขาเหมือนกวาง กวางเห็นไหมเราไปเที่ยวสวนสัตว์เราเห็นสัตว์อื่นจะต้องถามว่านี่ตัวอะไรแต่เราเห็นกวางเห็นเขาปุ๊บเราจะรู้ได้ทันทีว่าเป็นกวางเขาบอกคนเรา ทำตัวให้คนรู้จัก และทำคุณงามความดีหรือว่าสร้างสิ่งสวยๆงามๆนะเปรียบจุดเหมือนเขากวางที่คนมองเห็นและมองได้ง่าย สองอย่างแล้วนะครับ ลำตัวเหมือนงู ลำตัวเหมือนงูก็คือท่านทำการสิ่งใด ก็จะลื่นไหลและไม่ติดขัด นะงูเนี่ย มันจะติดขัดอย่างเดียวก็คือบ่วงคนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นบ่วงอะไรหรือเป็นอะไรแล้วแต่งูจะไม่ติด นะครับกิจการมันจะก้าวหน้าจะเจริญรุ่งเรือง นะครับ และเกล็ดเหมือนปลา ความหมายของเกล็ดเหมือนปลาก็คือทุกคนถ้าเกาะกลุ่ม รวมกันรักใคร่ปองดองสามัคคี อริราศัตรูใดๆก็จะมาก้ำกายไม่ได้ ครับนี่เป็นสิ่งที่ห้าอ้าวสวัสดี น้องพูดวันนี้เขาเรียกมาพูด นะ และกรงเล็บหรืออุ้งเท้า เหมือนกรงเล็บเกี่ยวเหมือนหรืออุ้งเท้าหมี นะเคยเห็นไหมฮะ กรงเล็บเหี่ยวในเวลาจับต้องอะไรก็จะไม่หลุดไม่ลื่นเขาบอกว่าจะไม่ลื่นไหล และหลุดลอยก็คือจับอะไรก็จะติด อยู่เสมอคือจะจับงานชิ้นใหญ่ๆทำการกราบคารวะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อพระพุทธนาคน้อย พระประจำวัดประยูรและก็องค์พระประธาน นะครับ และหางเหมือนปลา ปลานี่มันเข้มแข็งตัวมันใหญ่เบ้อเร่อแต่หางมันนิดเดียวแต่มันสามารถว่ายทวนน้ำทวนกระแสน้ำได้ เขาบอกให้คนเรานั้นแข็งแกร่งและแข็งแรงเหมือนหางปลา นะครับแล้วมาถึงอะไรครับสำคัญที่สุด ดวงตาครับดวงตา เหมือนกุ้ง กุ้งตามันเล็ก แต่ถ้าใครช้อนกุ้งตรงๆอ่ะรับรองไม่มีได้ ขณะนี้พญามังกร กำลังเลื้อยสู่ยอดเสาเสียงปรบมือครับ ลืมตบมือกันไปแล้ว อ่า ครับดวงตาเหมือนกุ้งเขาบอกคนเราถ้าดวงตากว้างไกลหรือมีคติพจน์มีความคิดในใจให้ก้าวไกลไม่อคติกับใครคนนั้นจะเจริญรุ่งเรือง และสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือลำท้อง ลำท้องเหมือนหอยทาก เขาบอกคนเราถ้าทำอะไรแล้ว ค่อยๆทำ เขาเรียกนะกินข้าวทีละคำเดินทีละก้าวและกินข้าวทีละคำ คนคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จไม่ช้าก็เร็ว และพญามังกรขึ้นสู่ยอดเสา รอคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากเจ้านาจาเด็กน้อยจอมคาถา หรือว่าเด็กแสนซน บางคนถามมังกรทำไมล่อแก้ว ล่ออย่างอื่นไม่ได้เหรอ ตำนานของเขามาอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากมังกรนั้นเที่ยวเตร่และทำผิด เจ้าแม่กวนอิมจึงสาป ให้ติดโขดหินเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีพร้อมกับคาบลูกแก้วคาปากไว้ เด็กน้อยจอมคาถาเหาะผ่านมา มาพบ จึงขโมยลูกแก้วไปจึงเป็นที่มาของ อานาจาล่อลูกแก้วเสียงปรบมือครับชุดนี้ชื่อชุดว่ามังกรลอยฟ้านะครับนะ ครับ และชุดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เล่นเอาไว้ และหายไปจากวงการ เขาทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ กลับมารื้อฟื้นครับ เขาเรียกว่ามังกรลอยฟ้า สมัยก่อนจะช้ากว่านี้เยอะเพราะเขาใช้ไม้ถ่อหรือไม้ไผ่นั้นผูกกว่าจะผูกเสร็จตัวหนึ่งสามสิบเก้าไม้ นะครับ วันนี้เขาใช้แป้นสวมครับ นะแล้วก็น็อตขันก็เลยเร็วนะเป็นความเขาเรียกอะแดปเติมแต่ง นะครับมังกรลอยฟ้าขึ้นมา ก็จะสวยสดงดงามนะครับนะจะถ่ายภาพถ่ายได้ตอนนี้ครับสวยๆเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนหนูเว้ยสักกระเดี๋ยวหนึ่ง อ่าให้ควันพลุมันจางไปนิดนึง นะ และนี่คือทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับ เป็นการแสดงโชว์ในชุด ต้อนรับปีใหม่หรือว่าต้อนรับปีมังกรทองครับ อ่าขดก็ได้นะเดี๋ยวจะหาว่ามังกรขดไม่ได้ ทำการคารวะหรือว่ากราบสวัสดีกัน ครับ เป็นมังกรพี่มังกรน้องนะครับนะ ใช่คุณจะไม่ตกจริงด้วย ครับขณะนี้ มือผีพาดหลับไปสองคนแล้วรอมังกรทองเพราะฉะนั้นมังกรทอง กระชับนิดหนึ่งนะ เป็นการจุดพลุต้อนรับปีใหม่ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกสิ่งทุกประการครับ และเป็นการสู้กันนะครับ ระหว่างพญางูยักษ์กับเด็กน้อยจอมคาถา ล้วนเจ้านาจาเด็กแสนสด ว่าสู้กันด้วยหกผืนนี้ เอาแล้ว เอาแล้วใครจะพ่ายแพ้ใครจะเพียงพ้อง ใครจะมีชัยชนะในค่ำคืนวันนี้ชมครับ ระหว่างเด็กน้อยจอมคาถากับพญางูยักษ์ เป็นการสร้างเรื่องนะครับนะ ว่าสู้รบกันแต่จริงๆนะเราทำให้มันตื่นเต้นเท่านั้น เอ๊ะโอ้ย เออรับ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 เอ๊ะนี่เอาเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย แทงเข้าไปเอ้ยโอ้โห เออโอ้ยเกือบแล้วเกือบโดนแล้ว ตีไปโอ้ยมังกรสู้มังกรสู้ลงมาก่อนลงมาก่อนตั้งหลักตั้งมือเปล่าแล้วเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าใจเย็นเดี๋ยวโอ้ยเก่งเก่งรับไปเอาอีกทีเอาตายตายตายอาวุธไม่มาอาวุธไม่มีทำไงทีเนี้ย ไอ้ข้างล่างกระดังหน้าดูเอ้ยโอ้ พอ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 เอานี้เอานี้เอานี้เออนี่โอ้โอ้มาดิมาดิอ่ะ นี่ มา มาดิมาดิอ่ะอ่ะอ่ะ ธงธงไตรรงค์นะครับหรือว่าธงชาติไทย เราจะไม่มีคำว่าทะเลาะหรือว่าเบาะแว้งกัน ไม่มีการขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่า เราเป็นคนไทยเหมือนกันครับต้องรักและหวงแหน นะครับในแผ่นดินของไทยเราถ้าเรามัวแต่ทะเลาะกัน เราจะไม่มีประเทศชาติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องรักและสามัคคีปองดองกันครับนะฮะ และมาถึงท่อนสุดท้าย นะครับก่อนที่ทีมงานพ่อพันท้ายนรสิงห์ นะครับจะ อำลาจากไปสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ ชมครับนะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับ นะการค้ารุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีนะครับนะด้วยความปรารถนาดีนี่มีจริงน้ำมนต์ด้วยนะครับพรมน้ำมนต์นะครับ จากหลวงพ่อพุทธนาคน้อยนะครับเขาเข้าไปเอามาเมื่อตอนเย็นนะเอามาผสมน้ำนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับพ่อแม่พี่น้อง และจุดพลุเฉลิมฉลองครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้ นะครับ ก็เป็นความปรารถนาดีของด้านทีมงานลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับนะครับสำหรับช่วงนี้เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับ ลูกพ่อพันท้ายนรสิงห์ครับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองการค้ารุ่งเรืองร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับนะ ฝากฝีไม้ลายมือไว้ด้วยและสำหรับค่ำ คืนวันนี้สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นณเวทีแห่งนี้นะครับอีกหลายบทอีกหลายตอนนะครับอีกหลายเรื่องอีกหลายราวที่จะมีอีกในค่ำคืนวันนี้นะครับ สำหรับผมค่ำคืนสวัสดี สำหรับผมค่ำคืนวันนี้นะครับขอพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านจงมั่งมีสีสุขและร่ำรวยครับนึกคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยทุกทุกท่านทุกทุกคน